สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำอาหารเกาหลีค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ก็จะเป็นแกงทงแทชิเกนะคะ พร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ ปลาทงแทนี่เป็นปลาที่มีความสำคัญมากในประเทศเกาหลีค่ะ เราจะเห็นเวลาไหว้บรรพบุรุษนะคะ เขาก็จะนำปลาทะเล ปลาทงเทที่ตากแห้งนะคะ เอามาเป็น ปลาไหว้บรรพบุรุษนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็ เป็นปลาที่มีเนื้อเยอะมาก แล้วก็ เขาก็จะเฉือนเอาเฉพาะเนื้อของปลานะคะ เอามาชุบแป้งทอดเพื่อเป็นอาหาร ไหว้บรรพบุรุษด้วยนะคะ ปลาทงแทในทางการแพทย์แผนตะวันออกก็ถือว่าเป็นปลาที่มีความ สำคัญนะคะ เป็นปลาที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ในการล้างพิษในตับค่ะ แล้วก็ยังควบคุมความดันโลหิตด้วยนะคะ กำจัดของเสียออกจากร่างกายค่ะ เป็นอาหารที่ ทานเพื่อสุขภาพ มีไขมันต่ำกว่าปลาทั่วๆไปนะคะ อุดมไปด้วยกรดอะมิโน แคลเซียม โปรตีน เชื่อว่าเป็นปลาที่มีประสิทธิภาพในการรักษาอาการเมาค้างด้วยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ได้มาบอกวิธีการทำอาหารเกาหลี แกงปลาทงแท แล้วก็มาบอกถึงประโยชน์ที่ได้จากปลาทงแทนะคะ หากเพื่อนๆยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรทานดีเย็นนี้ก็ลองซื้อมาทำทานดูนะคะ อร่อยมากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ